สวัสดีครับ วันนี้ช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับ ก็จะมีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถ Civic EK นะครับ 1997 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว D16 Y4 นะครับ จะเป็นไม่มีเทคนะครับ แต่ว่าการขับขี่ดีมากนะครับ ไม่ต่างจาก VTEC นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะยังไงเราไปดูกันนะครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญชมดูก่อนนะครับผม โอเคครับ ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม ตัวรถสวยนะครับ บอดี้เดิมบางนะครับผม โดยรอบคันก่อนนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับพอดีติดรถอีกคันหนึ่งนะครับ ภายข้างหน้านะครับผม กระจังหน้าสวยมีลิ้นหน้านะครับของ SIR นะครับ สเปคตรงรุ่นของ EK นะครับผม โคมไฟสวยๆใสๆนะครับ ล้อนะครับผมเป็นล้อ CE นะครับผม สี Midnight Blue นะครับ สเปคนะครับจะเป็นหน้า 7 นิ้วนะครับ หลัง 8 นิ้วนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม เจ้าของเดิมทำมาสวยมากนะครับ สภาพรถคันนี้นะครับจะมีการจัดทรงนะครับโหลดนะครับ โหลดจัดโช้คใหม่เซ็ตโช้คใหม่นะครับ ทั้ง 4 ต้นนะครับ นุ่มหนึบนะครับ รถคันนี้นะครับ จะทำการเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการทำล้างระบบแอร์ใหม่ทั้งระบบนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับผม สภาพสวยนะครับ ขับดีนุ่มนะครับ รถคันนี้ ขับทางไกลสบายๆเลยนะครับ โอเคครับ ภายในกันนะครับแผงประตูก็ยังสวยนะครับ คอนโซลเดิมนะครับ เดิมทุกอย่างนะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม สภาพสวยนะครับ นี่ครับ มาเลขไมล์นะครับ วิ่งแค่ 300,000 โลเองนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ กับสภาพรถปีนี้นะครับ ภายในสวยๆนะครับผม คอนโซลอะไรสวยอยู่นะครับ สภาพยังได้กิฟอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับภายในนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ สภาพก็ยังถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับผม รถราคานี้นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ
เครื่องนิ่มๆนะครับผมเครื่องเดิมนิ่มๆเลยนะครับ ดูนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ ตัวนี้คานหน้าเดิมหมดหม้อน้ำนี้เป็นหม้อน้ำปีเนียมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับความร้อนหายห่วงครับ สภาพถือว่าดีมากครับไม่มีเยิ้ม นะครับเครื่องแห้งนะครับ สวยเครื่องเดินนิ่มๆครับเดินเรียบไม่มีสะดุดไม่มีไอไม่มี นะครับ หม้อน้ำนิ่งๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับความร้อนนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวหม้อน้ำให้ใหม่ปีเนียม เรียบร้อยครับ นี้เรามาดูนะครับ เครื่องระบบเครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ใครได้คันนี้ไปใช้ครับ สบายๆเลยนะครับผม
ดูช่วงท้ายกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นท่อนะครับท่อ JS สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ท้ายครับ เดิมๆนะครับผมนี่ ตามฝาท้ายนะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เดิมหมดนะครับ เดิมๆเลยนะครับท้าย นี่ครับ รถนะครับไม่มีผุนะครับผม อันนี้คือสีจะเป็นแค่สีธรรมดานะครับเพราะสีตัวนี้มันเป็นสีตามกาลเวลาไม่ใช่ฝุ่นนะมันเป็นเหมือนพวกเศษยางเศษคราบอะไรเฉยๆนะครับตัวนี้ครับ รถไม่มีผุนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้นะครับ ก็ยังไงใครสนใจนะครับก็มาดูได้นะครับผมที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับก็เบอร์โทรเหมือนเดิมครับ 080 073 3492 นะครับราคาคันนี้ก็ขายแค่ 59,999 นะครับผม ใครสนใจก็มาดูก่อนได้นะครับมาลองขับลองทดสอบดูได้นะครับ รายละเอียดตรงตามรูปที่ลงไว้นะครับผมก็คือใครได้คันนี้ไปถือว่า เอาไปใช้ได้เลยครับขับทางไกลสบายๆนะครับราคาเหมือนมอไซค์ครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าเราขายแค่เงินสดนะครับไม่มีระบบผ่อนนะครับเพราะรถเราซื้อขายรถบ้านโดยตรงนะครับโอเคครับก็อย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดรถ เข้ามาใหม่ๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับ